มาต่อกันนะคะ สมองเสื่อม จากงานวิจัยในประเทศไทย พบว่าวันข้างหน้าอีกหลายปี 4-5 ปีจะมีผู้ป่วยสูงอายุ มีโรคสมองเสื่อมถึง 9 ล้านคน เมื่อเราทราบอย่างนี้แล้ว ก็มาหาทางบำรุงสมองกันดีกว่า เพื่อป้องกันไม่ให้สมองเสื่อมก่อนเหตุอันควร ซึ่งเป็น แล้วจะมีภาระกับคนในครอบครัวอย่างมาก ที่จะต้องมาคอยดูแลเราอยู่ตลอดเวลา สาเหตุอาจเกิดจากเลือดไม่ไปเลี้ยงสมอง เพราะกินอาหารน้ำมันเป็นประจำต่อกันหลายปี น้ำมันจะเกาะผนังลำไส้ทำให้ดูดซึมสารอาหารที่เป็นประโยชน์ไปเลี้ยงสมองไม่ได้ วิธีดูแลสมองเช่น ขับถ่ายระหว่างตี 5ถึง7โมง กินอาหารเช้าระหว่าง7โมงถึง9โมง เพื่อให้เลือดสารอาหารไปเลี้ยงสมอง และกินโยเกิร์ตนมสดน้ำผึ้งมะนาว ระหว่างบ่ายโมงถึง 15 นาฬิกา เพื่อเปลี่ยนระยะลำไส้เล็กให้เป็น B12 แล้วส่งไปบำรุงสมอง ล้างระบบดูดซึมนะคะ สูตรมะละกอดิบต้มน้ำชาชง ใช้กระเจี๊ยบแดงแห้งสด ต้มกับพุทราจีน ใช้ดื่มน้ำเพื่อล้างหลอดเลือดเป็นประจำ กินน้ำกระชายแล้วกินน้ำใบบัวบกตาม จะส่งบำรุงสมอง ได้โดยตรง และ ผลไม้ที่ชื่อว่าลูกไอ้ไข่เน่า เป็นผลไม้ที่บำรุงสมองได้ดีมาก คือขึ้นช่าย เม็ดบัว ลูกแปะก๊วย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ก่อนที่จะกินอาหารอะไรเข้าไปบำรุง ให้นึกถึงว่าลำไส้เราล้างบ้างหรือยัง ถ้ายังไม่เคยล้าง ควรใช้สูตรมะละกอดิบต้มน้ำแล้ว นำน้ำร้อนนั้นมาชงดื่มล้างลำไส้เป็นประจำ หรือไม่งั้นค่ะนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกจริงๆพี่นิดแนะนำค่ะ ให้กินเจลลี่ไฟเบอร์นะคะ เขาช่วยปรับสมดุลระบบขับถ่ายเร่งการเผาผลาญขจัดไขมันค่ะที่มันเกาะในร่างกายเราเนี่ยในลำไส้ของเราให้ออกมาขับสารพิษนะคะ ของเราได้ค่ะนะคะ จะทำให้ร่างกายเราสะอาดค่ะนะคะ จากการกินเจลลี่ไฟเบอร์ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆตื่นมาขับถ่าย เป็นประจำทุกวันในช่วงเวลาเช้าค่ะนะไม่อยากตื่นก็ต้องตื่นละทีนี้นะคะ ถ้ากินเจลลี่ไฟเบอร์ กินดีขับถ่ายดีย่อยดีมากค่ะนะคะ แล้วเขาก็ขจัดบล็อก burn ด้วยนะคะ ขจัดไขมันน้ำตาลที่เรากินเข้าไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ บล็อกอันใหม่ที่เรากินเข้าไปที่สำคัญถ้าคุณรู้อย่างนี้แล้วคุณก็คงจะกินน้อยลงแล้วแหละนะ ไม่ว่าจะเป็นไขมันหรือน้ำตาลนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กินแล้วถ้าเราอด วันนี้ของกินมันเยอะแยะเราชอบกิน เราก็ต้องหันมาดูแลตัวเองนะคะ ถ้าวันนี้มันในยุคสมัยนี้มันสะดวกสบาย เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆ มาช่วยเราเหลือเราแบบนี้มันโคตรคุ้มเลยค่ะนะคะ อย่าลืมมองหาเจลลี่ไฟเบอร์นะคะ หรือมาดูแลตัวเองหรือมาปรึกษาพี่ได้ค่ะนะ add ไลน์มาที่ 0985049762 นะคะอ่ะทักมาที่ Facebook นิตยากรโสภานะคะเดี๋ยวพี่นิดไปปิดน้ำก่อนเด้อจ้ะ ทานดีจริง ๆ ค่ะนะเร่งการเผาผลาญช่วยสัดส่วนกระชับนะคะ แล้วก็ขจัดไขมันน้ำตาลที่มันอยู่ในร่างกายของเราออกมานะคะ แล้วก็สารพิษต่างๆ ที่ตกค้างในร่างกายของเราค่ะนะ ใครที่สนใจก็ปรึกษาได้เรากินเองมา3กล่องแล้วค่ะ กินจริงค่ะนี่ นะคะ กินดีจริง ๆ ค่ะ อีกกล่องนึงอยู่ทางนู้นค่ะนี่ก็เก็บกล่องไว้ค่ะเราก็ยังขอบคุณเขาทุกวันเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ ที่เขามาช่วยเหลือเราไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ